จุดประกายความคิด ติดปีกให้กับจินตนาการของคุณ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตและสังคม กับรายการก่อกองทราย โดยดร.บัญชา ธนบุญสมบัติ
สวัสดีครับ รายการก่อกอง Science ในครั้งนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับ ย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับ ไปราวคศสองร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ อารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งนะครับ ในแถบอเมริกากลางนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด นั่นคือ อารยธรรมของมายานะครับ ความจริงเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงอารยธรรมโบราณนะครับ แถบอเมริกาเนี่ยจะมีสามแห่งด้วยกันใหญ่ๆนะครับก็คือมีมายา มีอินคา มีแอซเทคนะครับ อินคานี่อยู่ทางแถบอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งผมได้เล่าไปแล้วนะครับในพอดแคสต์ตอนหนึ่งนะครับ ส่วนมายาเนี่ยนะครับอยู่แถบอเมริกากลาง ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือเป็นแถบประเทศเม็กซิโกนะครับตรงตอนใต้นะครับ ส่วนแอซเทคนี่นะครับจะหาโอกาสเล่าในตอนหนึ่งนะครับ อยู่ติดกับมายาเลยนะครับ ทีนี้อารยธรรมมายานี่ครับมีความน่าสนใจยังไง ถ้าคุณผู้ฟังยังจำกันได้นะครับ เมื่อประมาณสักปี สองพันสิบสอง นะครับ เอ่อมีความตื่นตระหนกกันไปทั่วโลกเลยนะครับ ว่าจะเกิดโลกแตกด้วยดาวเรียงตัว นิบิรุจะพุ่งมาชนอะไรนี้ต่างเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะโยงความเชื่อนี้เข้ากับปฏิทินมายานะครับ ว่ามันสิ้นสุดลงนะครับ ในปี สองพันสิบสอง นะครับ นั่นก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่เกิดขึ้น แต่ทำให้คนรู้จักคำว่ามายามากขึ้นนะครับ นอกเหนือไปจากอารยธรรมโบราณอย่างพวกอียิปต์โบราณหรือจีนโบราณเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรื่องแรกที่จะคุยถึงนะครับ เป็นเรื่องของวิทยาการที่น่าสนใจก็คือเรื่องของดาราศาสตร์นะครับ เอางี้ครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยนะครับ นักดาราศาสตร์พบว่าถ้าคำนวณออกมาแบบละเอียดยิบๆเลยนะครับ จะมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองหนึ่งเก้า วันนะครับทศนิยมเนี่ยหลายตำแหน่งเลยนะครับ แต่พบว่าชาวมายานะครับ สามารถที่คำนวณหนึ่งปีเนี่ยออกมาได้เป็น สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองศูนย์ วัน พูดง่ายคือถูกถึงทศนิยมตำแหน่งที่สามนะครับในขณะที่ปฏิทินจูเลียนนะครับ ซึ่งให้เรียกว่าทุกสี่ปีนะครับ มีวันเกินมาหนึ่งวันคือ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ จะมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน ส่วนปฏิทินที่เราใช้ปัจจุบันคือเกรโกเรียนเนี่ยนะครับ หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองห้า วัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องพูดว่าปฏิทินมายาละเอียดกว่านะครับ หรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนตามที่วัดด้วยเทคนิคปัจจุบันนะครับ เอ่อ หนึ่งเดือน เอ่อ ทางจันทรคตินี่นะครับยี่สิบเก้าจุดห้าสามศูนย์ห้าเก้า วันเนี่ยนะครับ ก็พบว่ามายาเนี่ยนะครับลงไปละเอียดถึงทศนิยมตำแหน่งที่สามเหมือนกันคือ ยี่สิบเก้าจุดห้าสามศูนย์แปด วันนะครับ เป็นความน่าทึ่งมากๆนะครับของเอ่อชาวมายาโบราณที่มีความละเอียดรอบคอบในการบันทึกนะครับ หรืออย่างเรียกว่าวงโคจรของดาวศุกร์นะครับ ซึ่งปัจจุบันวัดได้ ห้าร้อยแปดสิบสามจุดเก้าสาม วันเนี่ยครับ ชาวมายาเนี่ยก็คาดการณ์ผิดเรียกว่าอย่างนี้ประมาณผิดไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ พีระมิดของมายานะครับซึ่งถือเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นี้นะครับ ก็มีความน่าทึ่งมาก นะครับเพราะว่าในวันเรียกว่าวัน Equinox นะครับวิษุวัตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Spring Equinox หรือ Fall Equinox เนี่ยนะครับ พบว่าอย่างนี้ฮะ เงาของดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับเงาเงาของเงาที่เกิดจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับพบว่าอย่างนี้ มันจะไปทาบนะครับบนเรียกว่าหัวหรือว่าศีรษะของเรียกว่า เทพเจ้านะครับที่มีรูปเป็นเป็นงูนะครับเป็นหัวงูแล้วก็ตรงเงาเนี่ยนะครับจะทอดยาวบนตัวงูไป นะครับนั่นเป็นความรู้ทางดาราศาสตร์ของมหามายานะครับ ทีนี้พอพูดถึงปฏิทินเนี่ยครับผมขอให้ภาพรวมนิดนึงก่อนนะครับมายานี่มีปฏิทินสามแบบความจริงในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีปฏิทินสองแบบเนี่ยอย่างน้อยๆใช่ไหมครับคือปฏิทินทางสุริยคติ กับปฏิทินทางจันทรคติใช่ไหมครับแต่มายาเนี่ยมีสามแบบเลยนะครับอันแรกเนี่ยเป็นปฏิทินทางศาสนานะครับซึ่งหนึ่งปีมีสองร้อยหกสิบวันนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับเป็นปฏิทินของสามัญชนทั่วไปนะครับหนึ่งปีก็มี สามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับทีนี้ชาวมายาจะมีความพิเศษอย่างนึงครับเขามีปฏิทินเขาเรียกว่านับยาวเลย long count นะครับนับยาวยาวแค่ไหนปรากฏว่าอย่างนี้มีสองระดับนะครับ ยาวแบบสั้นหน่อยนะครับสั้นหน่อยนี่จริงๆก็ไม่ยาวนะครับกับยาวยาวจริงๆเลยนะครับยาวแบบสั้นหน่อยนี่นะครับความยาวถึง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีซึ่งอันนี้แหละนะครับเป็นตัวที่ เชื่อมโยงกับเรื่องโลกแตกสองพันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับส่วนความยาวที่เรียกว่านับแบบยาวจริงๆเลยนะครับนับไปนับมานี่นะครับนักประวัติศาสตร์ไปนับดูนะครับพบว่ายาวถึงหกสิบสามล้านปีนี่น่าทึ่งมากนะครับชาวมายาเนี่ยมีการคิดที่ไกลมากเลยนะครับ จุดน่าสนใจก็คือว่าการนับแบบนี้ต้องใช้คณิตศาสตร์ใช่ไหมครับพบว่าอย่างนี้นะครับความเจริญรุ่งเรืองทางคณิตศาสตร์ชาวมายาน่าทึ่งทีเดียวนะครับเขามีสัญลักษณ์สำหรับเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่งนะครับเลขห้า ศูนย์นี่เป็นคล้ายๆเป็นเปลือกหอยนะครับหนึ่งนี่เป็นจุด นะครับแล้วก็ห้านี่เป็นขีดทีนี้อย่างสมมติว่าจะเขียนเลขแปดเนี่ยนะครับเลขแปดก็มีขีดหนึ่งขีดคือเลขห้าใช่ไหมครับแล้วก็จุด นะครับสามจุดนะครับก็คือบวกอีกสามเป็นแปดเป็นต้น นะครับทีนี้ชาวมายาจะใช้เลขฐานยี่สิบ นะครับแต่ว่าพอถึงสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบปั๊บเนี่ยขึ้นเป็นจุดแล้วก็เป็นรูปเปลือกหอยใหม่อีกทีนึง จุดน่าสนใจที่ คนในปัจจุบันทึ่งก็คืออย่างนี้ครับปกติคำว่าศูนย์หรือว่าเลขศูนย์เนี่ยนะครับ แนวคิดเกี่ยวศูนย์เนี่ยมักจะได้รับการยกย่องว่าคนอินเดียเนี่ยนะครับ เป็นผู้คิดค้นขึ้นนะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอดูทางหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยพบว่าชาวมายาเนี่ยคิดได้ก่อนอินเดียนะครับ ประมาณสามร้อยห้าสิบปีเอ้ยประมาณหนึ่งร้อยปีนะครับคือในปีเรียกว่าเอ่อก่อนปีคศสามร้อยห้าสิบปีนะครับคือก่อนอินเดียประมาณหนึ่งร้อยปีดังนั้นจะมองว่าสูสีก็ได้นะครับหรือจะมองว่าชนะก็ได้นะครับในแง่นี้นะครับ จุดที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งของของเอ่ออารยธรรมมายาคือว่าเป็นอารยธรรมที่มีระบบการเขียนนะครับคือเป็นตัวอักษรภาพนะครับอยู่ในกรอบรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับลองคิดถึงพวกแอปพลิเคชันต่างๆบนบนมือถือเรานะครับมันจะมีกรอบคล้ายๆสี่เหลี่ยมแล้วก็ตรงมุมมุมมันจะมนๆใช่ไหมชาวมายามีคล้ายแบบนั้นนะครับแล้วข้างในก็จะเป็นรูปภาพมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับมีหมดเจ็ดร้อยกว่าแบบนะครับเจ็ดร้อยกว่าแบบบางรูปเนี่ยนะครับแทนคำบางรูปแทนเสียงบางรูปเนี่ยนะครับเป็นพยัญชนะนะครับแล้วก็ปรากฏว่าอย่างนี้คนในปัจจุบันเนี่ยสามารถอ่านออกได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนปัจจุบันก็จะรู้เรื่องราวของชาวมายานะครับผ่านบันทึกต่างๆนะครับที่เพราะว่ามายามายันเนี่ยนะครับหรือมายาเนี่ยมีระบบการเขียนที่ดีนะครับแล้วก็มีการทำหนังสือนะครับจากพวกเยื่อไม้นะครับแล้วมาพับด้วยนะครับพับเป็นแบบเป็นเล่มเข้าเล่มอย่างนี้ด้วยนะครับ ต้องให้ข้อมูลว่าอย่างนี้นะครับอารยธรรมโบราณเนี่ยนะครับที่มีระบบการเขียนนะครับที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเนี่ยนะครับก็จะมีพวกจีนใช่ไหมฮะเมโสโปเตเมียแล้วก็มีมายานี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่อง เบาๆบ้างนะครับ อาจจะถูกใจหลายคนนะฮะคุณผู้ฟังชอบกินช็อกโกแลตไหมครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะคนใกล้ตัวอย่างนั้นน่าจะชอบใช่ไหมครับชาวมายานี่นะครับ เป็นเรียกว่าอารยธรรมแรกๆเลยหรือแรกเลยนะครับที่กินช็อกโกแลตเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็คำจริงคำว่าช็อกโกแลตเนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมาจากภาษามายันด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า X O C O L A T L อ่านได้อ่านว่า Xocolatl นะครับแปลว่าน้ำที่มันขมนะครับเขาก็มาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับหรือว่าผสมสารบางอย่างลงไปกลายเป็นกาวก็มีแล้วก็ด้วยด้วยความที่มันมีค่ามากนะครับ มีค่ามากนี่นะครับเขาใช้เป็นเงินตราได้ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อกันในหมู่ชาวมายาว่าอย่างเครื่องดื่มที่ทำจากเป็นเป็นช็อกโกแลตเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องดื่มของพระเจ้านะครับแล้วก็เพราะว่ามีเทพภาพเทพเจ้านะครับดื่มนะครับดื่มในเครื่องดื่มชิ้นนี้นะครับเราใช้ในงานพวกงานพิธีกรรมทางศาสนาหรือการแต่งงานนะครับและจุดน่าสนใจคืออย่างนี้ครับแม้ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเทพเจ้าก็จริงเนี่ย แต่ว่าปรากฏว่าชาวมายาทุกคนนะครับสามารถที่จะดื่มโกโก้นะครับหรือช็อกโกแลตนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ขึ้นว่าสถานภาพทางสังคมจะเป็นใครนะครับเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยมากพอสมควรทีเดียว นะครับ ถัดจากช็อกโกแลตมานะครับขอพูดถึงเรื่องของเรื่องพวกการแพทย์หยูกยาสาธารณสุขบ้างนะครับชาวมายามีเรื่องน่าทึ่งหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นสามารถที่จะเย็บแผลโดยใช้เส้นผมคนนะครับแล้วก็ใช้พวกหิน obsidian นะครับในการที่ว่าตัดอะไรต่างๆพวกในทางการแพทย์เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถทำฟันด้วยนะครับอุดฟันด้วยนะครับโดยใช้เหล็กไพไรต์นะครับเป็นสารอุดฟัน แล้วก็มีพวกใช้หยกพวก turquoise นะครับในการทำพวกอุปกรณ์พวกชิ้นส่วนอวัยวะเทียมเป็นต้น นะครับแล้วก็ มีสารบางอย่างนะครับที่มันทำให้เกิดสภาวะหลอนๆนะครับชาวมายาเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอารยธรรมแรกๆนะครับที่ใช้เรื่องพวกนี้ได้ด้วยนะครับแต่นี้ต้องเล่าให้ฟังว่าเรื่องการแพทย์ของชาวมายาเนี่ยนะครับมันเป็นทั้งความรู้ในเชิงวิทยาการนะครับเชิงวิทยาศาสตร์บวกกับความเชื่อทางศาสนานะครับแล้วก็มีอะไรบางอย่างคล้ายๆจีนเหมือนกันนะคือมองว่าความเจ็บป่วยเนี่ยนะครับกับความเรียกว่ามีสุขภาพดีเนี่ยครับเป็นคู่กันคือความเป็นมีสุขภาพดีเนี่ยคือร่างกายได้สมดุลมีสมดุลนะครับแล้วก็ความเจ็บป่วยนี่คือความไม่สมดุลคล้ายๆหยินหยางอะไรแบบนั้นทำนองนั้นนะครับนั่นคือการแพทย์ของมายา นะครับ นี้ อาจจะมีหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่าง คนเราเนี่ยต้องกินต้องอยู่ใช่ไหมเขากินอะไรกันนะครับหลักๆนี่นะครับชาวมายาเนี่ยนะครับก็จะกินพวกข้าวโพดนะครับถั่ว นะครับแล้วก็กินพวกฟักน้ำเต้านะครับและที่สำคัญคือเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีการค้นพบว่าเขากินพวกไอ้พวกแป้งมันสำปะหลังด้วยคาสวาเลยแล้วก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมไอ้ธรรมายาเนี่ยนะครับถึงมีเรียกว่าสามารถยิ่งใหญ่ได้นะครับเพราะว่าพวกแป้งเนี่ยนะครับมันให้พลังงานเยอะนะครับพลังงานเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย ชาวมายาจึงเรียกว่าเป็นอารยธรรมที่น่าทึ่งมากอย่างหนึ่งที่นักโบราณคดีปัจจุบันรู้สึกสงสัยมากฉงนมากคืออย่างนี้ครับไม่พบว่ามีการใช้เครื่องมือโลหะ ในอารยธรรมมายานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้านับตามแบบเรียกว่าปกติ conventional เนี่ยนะครับ อารยธรรมมายาเนี่ยครับเป็นยุคหินนะครับแต่ด้วยความที่มีเทคโนโลยีที่หลากหลายพอสมควรขนาดนี้นะครับจึงทำให้บางคนก็ไม่เห็นด้วยนะบอกว่ามันจะยุคหินได้ไงเนี่ยโอ้โหสามารถสร้างพีระมิดได้นะครับนะแล้วก็มีระบบการเขียนด้วยนะครับการแพทย์ก็ใช้ได้เลยนะครับมีปฏิทินที่น่าทึ่งดาราศาสตร์ก็แจ๋วนะครับ นั่นนั่นคือมายานะครับแล้วก็พวกศิลปะของมายานะครับก็มักจะเป็นไม้นะครับแต่ว่ามักจะผุไปเยอะแล้วนะครับเป็นพวกหยกนะครับหินออบซิเดียนนะครับหรือพวกดินเผาต่างกระดูกก็มี นะครับหรือเป็นหินต่างๆนะครับแล้วก็จะถูกเรียกว่าผนังเนี่ยนะครับมีการวาดภาพอย่างสวยงามเลยนะครับแต่จุดน่าสนใจคือจะไม่ค่อยมีพวกเงินและทองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นของหายากนะครับ มีอีกสองเรื่องสุดท้ายนะครับที่เป็นเรื่องที่น่ารู้มากเลยครับ อย่างวัสดุที่เราใช้กันในปัจจุบันเยอะๆเลยนะครับอย่างเช่นยางเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมาจากพวกมายานะครับมาทางอเมริกากลาง นะครับก็คือเอาน้ำยางมานะครับผสมกับพวกเอ่อเรียกว่ากรดนะครับหรือว่าจากไอ้พวก ไอ้การหมักนะครับของพวกผลไม้ต่างๆนะครับแล้วก็เกิดไอ้เป็นเป็นยางที่มันเด้งขึ้นมาได้นะครับคือฝรั่งเนี่ยเขามักจะถือกันว่าอย่างนี้คนที่ทำ vulcanization หรือทำให้น้ำยางมันกลายเป็นยางที่มันสามารถยืดหยุ่นได้เนี่ยนะครับคือชาลส์กูดเยียร์นะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วชาวมายาที่ทำได้ก่อนแล้วนะครับได้ก่อนแล้วนานเลยนะครับร่วมร่วมเกือบพันปีเลยนะครับแล้วก็ยางนี่นะครับเอาไปใช้เป็นของบางอย่างเช่นเป็นกีฬานะครับ เอ่อถ้าเป็นการออกเสียงตามภาษาอังกฤษที่สะกดมานะครับชื่อฟังก็ตลกๆเหมือนกันนะฮะ Pok a Tok นะครับ P O K แล้วก็ hyphen แล้วก็ A นะครับแล้วก็ hyphen แล้วก็ Tok นะครับเป็นการเอ่อเรียกว่าเล่นสันทนาการนะครับที่มันเชื่อมโยงทางศาสนาด้วยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยใช้ในการตัดสินคดีความนะครับระหว่างเรียกว่าพวกชนชั้นนำที่ สู้กันนะครับ เขามาสู้กันเนี่ยนะครับถ้าใครแพ้เนี่ยนะครับก็ถูกบูชายัญ ว่าอย่างนั้นเลยการเล่นเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับบาสเกตบอล ไกลๆนะครับแต่ว่าใช้เรียกว่าสะโพกนะครับจะใช้พวกขาอ่อนเนี่ยครับในการเรียกว่าชนหรือกระแทกกับลูกบอลให้ไปลงห่วงนะครับไม่แน่นะครับไอ ไอเดียของบาสเกตบอลปัจจุบันนี่ไม่รู้ว่ามาจากมายาหรือเปล่านะครับแต่ผมอาจเดาว่าอาจจะไม่ใช่แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็แปลว่าชาวมายาสามารถคิดอะไรได้แบบนี้มาก่อนหน้า คนในปัจจุบันนานแล้วนะครับทีนี้กีฬาดังกล่าวนี่นะครับ กีฬาดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะเล่นในสนามที่จัดแข่งพิเศษเลยซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณเอ่อเรียกว่าในบริเวณที่ประกอบพิธีกรรมศาสนา นะครับหรือว่า ball court นะครับและ บริเวณนี้นะครับก็จะมีฝูงคนเข้ามาแบบอยู่ชมมากๆเลยนะครับแล้วก็บางทีจัดกันหลายวันด้วยนะครับลักษณะงานแบบนี้นะครับ โดยภาพรวมนะครับจะเห็นว่าชาวมายามีความเจริญรุ่งเรืองหลายอย่างเลยนะครับทั้งทางด้านดาราศาสตร์นะครับแล้วก็สามารถคำนวณปฏิทินได้ยาวนานมากนะครับอย่างที่ผมบอกคืออย่างนับยาวเนี่ย ห้าพัน กว่าปีนับแบบยาวจริงๆที่หกสิบสามล้านปีนะครับมีระบบการเขียนนะครับของตัวเองนะครับมีคณิตศาสตร์นะครับคิดเลขศูนย์ได้ก่อนอินเดียนะครับมีศิลปะที่งดงามนะครับมีเอ่อเรียกว่าการเพาะปลูกเกษตรกรรมนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมลืมเล่าไปนิดนึงนะครับชาวมายาเนี่ยนะครับมีการทำเกษตรกรรมแบบเรียกว่าเป็นขั้นบันไดด้วยนะครับพวกคล้ายๆที่ปัจจุบันเรียกนาขั้นบันไดแบบนี้เนี่ยครับซึ่งมันจะช่วยลดการเรียกว่าสึกสึกกร่อนนะครับหรือการกัดเซาะนะครับของพื้นผิวนะครับ ในบริเวณที่เป็นหุบเขาเป็นต้นนะครับมีการแพทย์นะครับที่มีหลายมิติมากๆเลยนะครับแล้วก็ มีการคิดค้นยาขึ้นมาได้ก่อนนะครับอารยธรรมอื่นนะครับแล้วก็สุดท้ายจบด้วยเรื่องช็อกโกแลตนะครับซึ่ง ก็ต้องพูดว่าถ้าเกิดว่าคราวหน้านะครับคุณผู้ฟัง รับประทานช็อกโกแลตนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นแท่งนะครับหรือว่าดื่มเครื่องดื่มช็อกโกแลตนะครับหรือโกโก้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับให้เราคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาชาวมายานี่เองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือก่อกอง SCIENCE นะครับในตอนที่จะพาคุณผู้ชมนะครับได้ย้อนกลับไปในอดีตนะครับพบกับ เทคโนโลยีหรือสิ่งประดิษฐ์ของอารยธรรมโบราณนะครับพบกับก่อกอง SCIENCE ได้ใหม่นะครับข้างหน้านะครับจะมีเรื่องอะไรนั้นนะครับโปรดติดตามต่อไปครับสวัสดีครับ
และนี่คือรายการก่อกองทราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทาง NSTDA Podcast ช่องทางต่างๆ ทั้งแอปบน พี ซี iOS และ Android และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ หากคุณเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีสาระประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ